มุมนี้เป็นต้นยางจ้า ต้นยางนา ต้นยางนาเด้อจ้าเด้อ หรือว่าต้นยางบ้านเฮานี่ล่ะ ปลูกพร้อมกันกับต้นพะยูงเด้อจ้า แต่ว่าต้นยางนานี่สิช้ากว่าแน่นะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นช้ากว่าจักหน่อย แต่ว่าก็งามก็อัวดี ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ เอาเฟืองโปก หดน้ำไปแน่ หดน้ำไปนำจ้ะ อีกปีหน้าก็สิใส่หัวเชื้อ เชื้อเห็ดละโงกได้แล้วจ้ะนี่ ปีหน้าก็ใส่เห็ดละโงกได้กินเห็ดแล้วบาดนี่ บ่ได้อึดเห็ดละ บ่ได้ไปเก็บไกลละ ปลูกป่าเห็ดละโงก <laughs> รีบทำเด้อจ้า ผู้ใดทันได้ปลูกก็ได้ บ่ได้หายากเลยเห็ดละโงก ปลูกต้นยางไว้ เอาเชื้อมาลง เก็บกินอยู่ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะจ้า ต้นยางนา